และเพื่อให้เกียรติในฐานะนักดาบ ฉันจะใช้ดาบดำที่แกร่งที่สุดในโลกเล่มนี้เอาชนะเธอ
วิชาลับสามดาบ ตรีสหัสโลก
พี่เชง
ฉันแพ้แล้วเหรอ
ทำอะไรเนะ
แผลกลางหลังคือความอับอายของนักดาบ
ยอดเยี่ยมมาก เจ้าหนุ่มน้อย อย่าเพิ่งรีบตายเลย
ลูฟี่ ได้ยินหรือเปล่า ทำให้นายกังวลหรือเปล่า ถ้าหาก จะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกไม่ได้ นายคงลำบากใจจริงๆนะ
ลูกพี่อย่าพูดเลยครับลูกพี่
แต่ฉัน จะไม่แพ้ใครหน้าไหนอีกแล้ว จนกว่าจะชนะหมอนั่น และได้เป็นนักดาบผู้ยิ่งใหญ่ ฉันจะไม่แพ้ใครเด็ดขาด มีปัญหาไหม ราชาโจรสลัด
<laughs> ไม่มี
เป็นทีมที่ดี